ขณะเดียวกันไอ้กลางแปลงมันเข้าไปอยู่ในกรุงเทพในสภาได้ยังไง น้องไบรท์
ค่ะ
ผมไม่ได้พูดถึงเมื่อวาน การชี้แจงของนายกรัฐมนตรีกับท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอันนั้นไม่ใช่นะแต่เมื่อวานนี้เห็นมิติใหม่น้องไบรท์
ค่ะ
การชี้แจงด้วยการฉายวิดีทัศน์
อืม
คือปกติฝ่ายค้านอภิปรายจะแสดงวิดีทัศน์
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้ ท่านนายกท่านรัฐมนตรีสุริยะแสดงวิดีทัศน์คือเปิดเป็นวิดีทัศน์เลยเนี่ยทีมงานไม่ได้ตั้งข้อสังเกตใช่ไหม เรื่องนี้เรื่องโน้นเรื่องนี้ มันก็ช่วยที่จะบรรเทาเบาบางความเหน็ดเหนื่อย ในการชี้แจง แต่ ที่ต้องพูดกันในช่วงนี้ก็คือมีการอภิปรายเรื่องอะไร
คือครูมานิตสังพุ่มสสสุรินทร์ของเพื่อไทยค่ะอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกนะคะแล้วก็บอกว่าอยากจะพูดถึงกทมหน่อยฉลาดไม่รู้ว่าเอาอะไรมาเทียบเคียงที่ฉายภาพยนตร์ในงานกรุงเทพกลางแปลงเรื่องแรกคือสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองเนี่ยค่ะ
อะไรแล้วยังไง
ครูมานิตบอกนำแสดงโดยแดงไบเล่ใช่ไหมคะแล้วก็ไปปรากฏหน้าศาลาว่าการกทมก็เลยฉุกคิดได้เมื่อคืนนี้ว่าตั้งแต่ปีห้าเจ็ดถึงปีหกห้าน่าจะเป็นเรื่องประยุทธ์และคณะครองเมือง
กรุงเทพกลางแปลงเนี่ย หลังจากก็เลือกตั้งผู้ว่าราชการเสร็จเนี่ยเขาฉลาด ไม่รู้เขาเอาอะไรมาคิดเทียบเคียง เขาฉายภาพยนตร์เรื่องแรกเรื่องเดียวท่านประธาน สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองนำแสดงโดยแดงไบเล่ แล้วก็แดงไบเล่ไปปรากฏตัวที่หน้าสาวะศาลากทม ผมก็ฉุนคิดเมื่อคืน ตั้งแต่ สองห้า ห้าเจ็ด มาถึงสองห้าหกห้าแต่ผมไม่กล้าใช้หรอกครับมันเป็นหนังสด ว่าอะไรครองเมืองผมใช้อย่างนี้ดีกว่าเพื่อความสละสลวยให้เกียรติท่านประยุทธ์และคณะครองเมือง นำแสดงโดยตู่ไบโพล่า เดี๋ยวพี่น้องผมที่สุรินทร์ตกใจ เอ๊ะครูมานิตเดี๋ยวนี้พูดภาษาอังกฤษไบโพล่าผมอยากสาธยายให้พี่น้องผมฟังว่าไบโพล่านี่มันเป็นโรคชนิดหนึ่ง มันเปรียบเสมือนโรคลักกระปิดลักกระเปิดก็คือควบคุมตัวเองไม่ได้ อารมณ์แปรผันแปรเปลี่ยน บางทีก็คิดเอา บางทีก็คิดไม่เอาแต่พอมา สามสี่ วันนี่ท่านก็บอกว่าท่านเป็นคนตลก ไบโพล่าบ้างตลกบ้างมันเริ่มใกล้ ประเทศไทยจะอยู่ภายใต้คนเป็นไบโพล่ากับคนเป็นตลกเลยครับมาบริหารประเทศ นี่ท่านโม้ตลอด เศรษฐกิจดี เศรษฐกิจดีของท่านก็คือเขาขึ้นป้ายพ่อค้าแม่ค้าเยอะครับขายนา ขายไร่ขายรถยนต์ขายตึกขายคอนโด ประชาธิปไตยของท่านท่านบอกต้องมาจากการปฏิวัติท่านยกมือเมื่อวาน ผมตกใจครับแต่ประชาธิปไตยของเรานี่มันต้องมาจากการเลือกตั้ง บุคคลที่ผม ชื่นชมผมทำกระเป๋าเดินถือเลย เพราะผมชื่นชมในความ
นั่นแหละอ้าวกลายเป็นขนาดนี้ได้ยังไง ต้องยอมรับ นายรัฐมนตรีเนี่ยในยติมันมีเกี่ยวกับเรื่องกรณีโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
อ้างในยติแบบนั้นแล้วก็มีการอภิปรายไปถึงขนาดนี้เนี่ยจะได้เห็นถึงความดุเดือดขนาดไหนอย่างไร แต่เมื่อวานนี้เป็นประเด็นเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะ ท่านนายกก็ลุกขึ้นมาชี้แจงประเด็นเศรษฐ